โรคตับโต อาการไอแห้งผอมเหลือง ผิวซีดขาว ตาขาว ปัสสาวะขาว กินไม่ได้ นอนไม่หลับ 1. ชักประวัติเพิ่มเติม ตรวจอาการ ตรวจยะกะนัง ตับ 2. มีวิธีตรวจ2วิธี ตับอยู่ชายโครงขวา 2.1 ให้ตรวจที่ใต้สวาบข้างชายโครงขวา เอานิ้วสอดเข้าไปตามชายสวาบให้ตลอด ทั่วชายโครง ถ้าตับปกติจะไม่ปรากฏที่แลบหรือเป็นก้อนอย่างใด 2.2 เอามือซ้ายคว่ำลงที่บนชายโครงแล้วเอามือขวาเคาะมือที่คว่ำนั้น ถ้ามีเสียงดังติ๊กติ๊กรู้สึกโปร่งไม่ทึบอย่างนั้นเป็นปกติ 3. โรคตับโตมีเสียงทึบไม่โปร่ง แข็งกระด้าง ไอแห้งผอมเหลือง ผิวซีดขาวตาขาว ปัสสาวะขาว กินไม่ได้ นอนไม่หลับ 4. ใช้ยาแก้ปัทวีธาตุพิการ 5. มีตัวยาคือ ดอกจัน2ส่วน ลูกจัน2ส่วน กระวาน2ส่วน กานพลู2ส่วน ตีกระตุก2ส่วน เบญจกูล1ส่วน จันทั้งสอง1ส่วน สมอทั้งสาม1ส่วน สมุดแว้ง3ส่วน ใบสะเดา1ส่วน ใบคนทีสอ1ส่วน เปลือกกันเกา1ส่วน เปลือกตีนเป็ด1ส่วน กระเทียม1ส่วน บดเป็นผงละลายน้ำผึ้ง